ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาได้บานปลายเป็นคำถามใหญ่เกี่ยวกับสิทธิในความปกป้องตัวเองและการใช้กำลังทางทหารและในสถานการณ์เช่นนี้ไทยควรดำเนินการอย่างไรแต่หลายคนอาจมองว่าการตอบโต้ด้วยกำลังอาจเป็นเพียงหนทางสุดท้ายที่ไม่ควรรีบใช้เสมอไปและนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดการใช้กำลังในระดับใดจึงเป็นมาตรฐานที่สมควรและถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศคำถามนี้สำคัญมากเพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์รุนแรงเช่นทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ชายแดนอย่างห้วยตามาเรียจังหวัดกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งทำให้ทหารบาดเจ็บสาหัส ถึงขั้นเท้าขาดกลับกลายเป็นประเด็นที่จุดประกายให้สังคมตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของการใช้กำลังในเวลานี้มากขึ้นเรื่อยๆตามคำแถลงจากรัฐบาลไทยและการเคลื่อนไหวของนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศการวิเคราะห์สถานการณ์ชี้ให้เห็นว่าการใช้กำลังของไทยได้ขยับขึ้นในระดับรุนแรง โดยมีการระงับปฏิญญาสันติภาพร่วมที่เคยตกลงไว้ทั้งการสั่งเลื่อนการส่งทหารกัมพูชากลับและการประกาศยุติข้อตกลงต่างๆรวมถึงการประกาศมาตรการเตรียมความพร้อมทางทหารและกระบวนการตอบโต้ที่เข้มงวดยิ่งขึ้นจากรัฐบาลองค์ความรู้ทางงก ฎหมายและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ได้ให้ข้อมูลว่ามาตรการป้องกันตัวเองและใช้กำลังในกรณีฉุกเฉินนั้นต้องเป็นไปตามเกณฑ์ของความจำเป็นและความได้สัดส่วนซึ่งหมายความว่าการตอบโต้ควรเหมาะสมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นเช่นการตอบโต้ด้วยอาวุธหรือมาตรการทางทหารในพื้นที่ฐานที่เป็นจุดวางทุ่นระเบิดเท่านั้นและอยู่ในขอบเขตที่ไม่เกินความจำเป็นเพื่อไม่ให้กลายเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเช่นสนธิสัญญาออตตาวาหรือกฎบัตรสหประชาชาติที่ห้ามใช้กำลังโจมตีอาณาเขตของรัฐอื่นโดยไม่มีการอนุญาตก่อนหน้านี้ค่ะ หลักสำคัญคือการแยกทหารออกจากพลเรือนอย่างชัดเจนรวมถึงการแจ้งให้ประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องทราบเช่นสหรัฐอเมริกาและสหภาพอาเซียนเพื่อสร้างความโปร่งใสและการรับรองว่าการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายและสิทธิมนุษยชนสิ่งสำคัญอีกประเด็นคือการใช้การตอบโต้ทางทหารควรเป็นแนวทางสุดท้ายเท่านั้นหลังจากที่ใช้วิธีทางการทูตการกดดันทางเศรษฐกิจและการเจรจาอย่างสันติไปก่อนหน้านี้แล้วเท่านั้นเพราะในระยะยาวการใช้กำลังอาจสร้างปัญหาเพิ่มเติมและทำให้ความขัดแย้งยิ่งรุนแรงขึ้นซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็ยืนยันว่ายังไม่ยอมรับข้อกล่าว หาว่าบุกวางระเบิดใหม่ในพื้นที่ของไทยและยืนยันว่าระเบิดเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลงเหลือจากสงครามกลางเมืองในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ ซึ่งยังไม่สามารถนำออกไปได้ทั้งหมดสุดท้ายทั้งสองฝ่ายควรรับฟังเสียงของประชาชนและผู้เชี่ยวชาญให้ความสำคัญกับกระบวนการเจรจาและความเข้าใจร่วมกันเพื่อบรรเทาความตึงเครียดและสร้างเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศ โดยไม่ให้สถานการณ์ลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบเพื่อลงเอยด้วยสันติภาพที่ยั่งยืนในที่สุด